ปะดอข้าวกระเพราค่ะ มาแบบงงๆ ปรากฏว่าขายดีมาก คือเราทำ5กิโลแล้วก็หมดเลย พอพรุ่งนี้เราก็เพิ่มมาจาก 5 เป็น 7 กิโล ก็หมดค่ะ ก็เพิ่มตอนนี้ก็ 20 กิโลค่ะ
เป็นร้านประจำที่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่นึกถึงกะเพราไก่กะเพราทะเลกะเพราเนื้อต้องเป็นร้านปะดอข้าวกระเพราหน้ามอเท่านั้นนะคะเพราะว่าร้านนี้นะคะ นอกจากว่าบริการเป็นกันเองแล้วนะ ก็คือราคาก็คือถ้าถามว่าพูดง่ายๆในยุคปัจจุบันนี้จะที่ว่าจะหากะเพราในราคาแบบ 25-30 มันเป็นไปไม่ได้เลย
คือยากมาก
ต้องเป็นร้านนี้อย่างเดียวใช่ยากมาก แล้วก็อีกอย่างนะร้านนี้คือตามใจลูกค้าด้วยพอเราบอกว่าเอากะเพราเผ็ดๆเขาก็ทำเผ็ดๆจริง ๆ คนขายก็สวย
เออ
หล่อเป็นกันเองค่ะ
น่ารัก
ใช่ค่ะ 25 บาท แล้วก็เพิ่มไข่ดาวเป็น 30 บาท นี่เราขายตั้งแต่ 6 โมงเย็นจนถึง 5 ทุ่ม ร้านอยู่ที่สายมอปัตตานี เยื้องเยื้องปันไตค่ะ
อันนี้ก็คือผัดกะเพรา อ๋อนี่กะเพราไก่ Ada กะเพราไก่ lepas tu gapo lagi be? อ๋อ อ๋อทะเลด้วยก็
ทะเลก็มีด้วย
อันนี้ signature ด้วยนะเมนูที่ขายดี
ก็ได้นะคะ
น้ำซอสก็
ร้านน้ำกะเพรานี่เราทำมาเองแล้วก็คิดสูตรมาเองโดยเฉพาะเลยนะคะเป็นสูตรของป้าดอนเลยแค่เราใส่น้ำเราไม่ต้องไปปรุงอะไรอีกใส่เพิ่มอีกแล้ว
อ๋อสูตรของทาง
แค่ใส่ผัดกะเพรามันก็จะเสร็จเลย
อ๋อ แค่ ใส่ซอสของปะดอเอง
ใช่ใส่ซอส ใครสนใจก็ติดต่อปะดอได้นะ
นี่ น่ากินมากนะคะเอาจริงหิวข้าวเลยนี่ก็คือผัดกะเพราอันนี้ก็คือน้ำซอสของเขาเขาคั่วเองน้ำซอสเขาจะเข้มข้นมากนะ
น้ำซอสที่สามารถใส่ในไข่เจียวก็ได้ ผัดข้าวก็ได้ แล้วก็เราก็ใส่เพิ่มอะไร
สลามอะลัยกุมค่ะวันนี้มากันอยู่ที่สายมอปัตตานีนะคะวันนี้เราจะมากินข้าวผัดกะเพราพิกัดร้านก็จะอยู่ข้างๆสาธิตมอ.ปัตตานีนะคะก็คืออยู่ตรงข้ามร้านปันไตหรือว่าอีกที่หนึ่งก็จะอยู่ตรงข้ามเยื้องๆอ่ะจะอยู่เยื้องๆตลาดกรีนมาร์เก็ตนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าร้านกะเพราของเขาเนี่ย แบบเขาขายกะเพราอย่างเดียวหรือว่าขายอย่างอื่นบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ บ๊ายบาย
อันนี้ก็จะเป็นเมนูกะเพราเนื้อนะคะ
อ๋อกะเพราเนื้อ
ใช่ ผัดกระเทียมแล้วก็ใส่เนื้อลงไป
อ๋อ
แต่เดี๋ยวเราก็จะใส่ซอสเข้าไปนะซอสนี่ก็คือไม่ต้องปรุงอะไรเลย
ซอส
จะเป็นซอสของทางร้านที่คิดมาโดยเฉพาะเลยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้ก็คือสูตรของปะดอ
คือสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากค่ะ
ใช่
แค่ใส่ซอสแล้วก็ใส่พริกใส่ผัดกะเพราเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไม่ต้องรอนาน
ค่ะลูกค้าเอาอะไรคะ เพิ่มซอสแล้วคือเสร็จเรียบร้อยเลยใส่แค่ใบกะเพราลงไป
ซอสแล้ว
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ
อันนี้คือเสร็จแล้ว
ใช่
พร้อมทาน
พร้อมทาน
มันเร็วนะ
พร้อมเสิร์ฟให้กับลูกค้า
ทำเรื่อยๆไม่ได้ทำเยอะอะไร
ใช่ถ้าหมดถ้วยนี้เราก็ทำต่อ
เหรอ
คือจะทำแบบสดๆร้อนๆให้ลูกค้าได้รับประทานของที่แบบสดร้อนแบบพอหมดถ้วยนี้เราก็จะทำอันใหม่ใช่ผัดทีละครั้งทีละก็จะเป็น1กิโล1กิโลพอหมด 1กิโลแล้วก็ผัด
ทำต่อ อ๋อ แยกเป็น1
ใช่
กิโล1 กิโลอ๋อ
แยก ใช่
ก็คือเขาไม่ได้ ช่วยแนะนำตัวหน่อยจ้า
ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมนะคะชื่อติช่าค่ะแฟนก็ชื่อปะดอเลยนะคะเพราะว่าร้านก็ชื่อปะดอข้าวกระเพราค่ะ
ชื่อปะดอนี่ก็คือชื่ออาเปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ชื่ออาเบเลย
ขายมานานหรือยังคะ
ขายก็เกือบ3 ปีแล้วค่ะ
เกือบ3 ปีจุดเริ่มต้นทำไมถึงขายแบบ
ค่ะ
กะเพราไก่
อ๋อคือพอดีว่าตอนนั้นนะไม่มีงานช่วงโควิดอะค่ะเรากลับมาจากมาเลแต่ก่อนเปิดร้านที่มาเลเซียค่ะ
อ๋อช่วงโควิด อ๋ออยู่
เรากลับมาโควิดเราก็ไม่มีงานทำ
อือหือ
ด้วยเฉพาะตัวที่ชอบกินกะเพราอยู่แล้วก็เลยบอกว่าแบ้เราไปเปิดขายกะเพราไหม
อ๋อ
แรกๆเขาก็ไม่กล้าเขาบอกว่าอายอ่ะมาผัดแบบนี้อ่ะแล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราผัดให้ตัวเองอยู่นั่งเฉยๆก็ได้เป็นกำลังใจให้เขาก็มาแบบแรกๆมาแบบงงๆปรากฏว่าขายดีมากคือเราทำ5กิโลแล้วก็หมดเลย
อาย อ๋อ หมดภายใน
ภายใน ไม่ถึงใช่ไม่ถึง3ชั่วโมง
3 ชั่วโมงถึงไหม ไม่ถึงสาม
แล้วก็คือผลการตอบรับมันดีอะค่ะ
อ๋อแสดงว่าอร่อย
แล้วก็พอพรุ่งนี้เราก็เพิ่มมาจาก5เป็น7กิโลก็หมดค่ะก็เพิ่มตอนนี้ก็20กิโลค่ะ
เรื่อย ตอนนี้ก็คืออยู่ที่
20 กิโล
deadline อยู่ที่
20 กิโล
20 กิโล
ต่อวันนะคะ
อ๋อต่อวัน
แล้วก็พอ จะมีวันเทศกาลอะไรถ้าโรงเรียนมหาวิทยาลัยเขาทำกิจกรรมอะไรแบบนี้ก็จะมีเพิ่มอีกค่ะนี่เราขายตั้งแต่6โมงเย็นจนถึง
ร้าน 23 นาฬิกาเนาะหรือว่าของหมดก่อน
23
อันนี้ก็จะแบบ
คือ5 ทุ่มใช่ถ้าบางวันก็ข้าวหมดเร็วเราก็เก็บร้านเก็บปิดเลยค่ะ
ก็ปิดเลยก็ปิด อ๋อ
วันหยุดมีไหมครับ
ก็จะ วันหยุดไม่มีส่วนมากก็มีแต่ว่าจะเป็นอารมณ์ถ้าว่าเราเหนื่อยเราอะไรแบบนี้เราก็จะหยุด
อยู่ที่อารมณ์ อยากพัก
บางเดือนก็มีไม่หยุดเลยก็มี
ก็มี
แบบคลั่งมากเลย
เมนูอะไรบ้างตอนนี้
เดี๋ยวเราจะแนะนำนะคะทางร้านเรามีเป็นกะเพราไก่เลย signature อันนี้ก็จะเป็นสดๆใหม่ๆของทางร้านเรานะคะนี่ร้อนๆเลยค่ะลูกค้าอันนี้นะคะเป็นกะเพราไก่
กะเพราไก่ แล้วก็
เป็น signature แล้วก็กะเพราเนื้อทะเลก็มีค่ะเป็นกะเพราทะเลก็มีแต่ว่าเราจะทำพอลูกค้าสั่งเราก็จะทำทะเลเพราะว่าไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยเยอะลูกค้าไม่ค่อยได้ทานเยอะอันนั้นแล้วก็เป็นเครื่องแกงเครื่องแกงเป็นเมนูที่เราเพิ่งเพิ่มมาไม่กี่ปีนี้เองก็จะมีเครื่องแกงเนื้อแล้วก็เครื่องแกงไก่แล้วก็เครื่องแกงทะเล
อ๋อทำทะเล อ๋อ เดี๋ยว อ๋อเครื่องแกงทะเลก็มีแต่ว่าต้องสั่งต่างหากใช่ไหม
ใช่ ใช่เครื่องแกง
ไข่ไก่
ร้านเป็น
แล้วก็ไข่ไก่ไข่นี้5 บาทฟองละ5 บาทแล้วค่ะ
ฟองละ 5 บาทเอง
ถ้าลูกค้าเพิ่มไข่ก็
ราคาไม่
จากราคาเราขายนะคะ ปกติแต่ก่อนเราขาย 20 บาทนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ด้วยข้าวของที่มันแพงแล้วก็ขึ้นจาก 20 เป็น 25 บาทไก่ก็ 25 ถ้าเป็นเนื้อก็ 30 ทุกเมนูเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแกงเราก็ 30 บาท ถ้าไก่นี่ 25 บาทนะคะ
ไก่ยี่เนื้อ
กะเพราเนื้อก็จะเป็น 35 ใช่ค่ะ
บวกไข่ 35 ทะเลก็ 35ไหมทะเลยังไงนะ
กะเพรากันนะนี่ ทะเลก็ 30 บาทไข่ดาว 5 บาทใช่เราขายเน้นแถวนี้จะมีนักศึกษาเยอะอะค่ะ
อ๋อทะเล 30ไข่ดาว 5 บาท แล้วก็อันนั้น
เราเคยเป็นนักศึกษาด้วยความที่แบบว่าเนาะ
ใช่เราเข้าใจ
เข้าใจความรู้สึกเด็กหอเยอะแถวนี้
ใช่
คือลูกค้ามาแบบไกลๆก็มีมาจากมายอมาจากกระเพาะบางทีติดตามใน
เดี๋ยว กับไม่ยอ
YouTube ที่มีคนรีวิวเยอะเหมือนกันค่ะ
อ๋อก็ขายวันละกี่กล่อง
ถ้าถามว่าวันละกี่กล่องนี้คือนับไม่ทันเลยนะคะ
นับไม่ทัน
แต่ว่าอาจจะ 200 กล่องขึ้นไปอะค่ะ
สองไรเยอะไหมคะอันนี้
กำไรก็ไม่ได้เยอะมาก ไม่ได้น้อยมาก ก็จะอ
แต่ก็อยู่ได
ยู่ได้ค่ะ
้ อ๋อ
ร้านเราการันตีความอร่อยค่ะมาแล้วก็ติดใจเลย
คอนเซ็ปต์ใหม่ แล้วก็
นี่นะคะ เป็นกะเพราไก่
อันนี้กะเพราไก่
อันนี้25 บาท
ใช่ค่ะ 25 บาท แล้วก็เพิ่มไข่ดาวเป็น
10
30 บาท
โอเค
เดี๋ยวเราจะฝากเบอร์โทรนะคะ ใต้นี้นะคะ ใครที่สนใจจะสั่งล่วงหน้านะคะ สามารถโทรจองได้เลยนะคะ แล้วก็เราจะมีเพจให้รีวิวด้วยค่ะสำหรับลูกค้าที่มาแล้วก็มาจากเพจ Makan Halal ใช่ไหมคะ
อ่า
บอกว่ามาจากเพจมากันเดี๋ยวเราจะลด 10% นะคะ จากยอดที่ลูกค้าซื้อนะคะ แล้วก็ใครที่มาแล้วก็รีวิวให้อีก เราก็จะลดอีก 10% เป็น 20% ไปเลยค่ะลูกค้าให้สิทธิ์กับลูกค้าทุกคนนะคะ
ให้
คนละสิทธิ์นะคะชวนเพื่อนมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะคะ
คนละคนละหนึ่ง
การฝากเชิญชวนนี่ยังไง
อ๋อฝากเชิญชวนทุกคนนะคะ ที่อยากจะมาชิมหรือว่าอยากจะมาลองนะคะ สามารถมาได้ที่ร้านปะดออยู่ที่สายมอปัตตานี ร้านอยู่ที่สายมอปัตตานี เยื้องเยื้องปันไตค่ะ
ปันไต
ตรงข้ามยำชาละกันนะ
Sedap nasi.
Nasi ya sedap อร่อย แล้วก็บริการก็ดี
บริการดีฮะแล้วก็อาทิตย์หนึ่งมาซื้อกี่ครั้ง โดยประมาณ
5 ครั้ง
อัลลอฮ์
จริง
ลูกค้าประจำ
เดี๋ยวบริการเป็นกันเองด้วยถูกด้วยราคาก็ถูก
ราคาถูกด้วยก็คือหาราคาแบบนี้ไม่
ร้านประจำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นร้านประจำที่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่นึกถึงกะเพราไก่กะเพราทะเลกะเพราเนื้อต้องเป็นร้านปะดอข้าวกระเพราหน้ามอเท่านั้นนะคะเพราะว่าร้านนี้นะคะ นอกจากว่าบริการเป็นกันเองแล้วนะ ก็คือราคาก็คือถ้าถามว่าพูดง่ายๆในยุคปัจจุบันนี้จะที่ว่าจะหากะเพราในราคาแบบ 25-30 มันเป็นไปไม่ได้เลย
คือยากมาก
ต้องเป็นร้านนี้อย่างเดียวใช่ยากมากแล้วก็อีกอย่างนะร้านนี้คือตามใจลูกค้าด้วยพอเราบอกว่าเอากะเพราเผ็ดๆเขาก็ทำเผ็ดๆจริงๆเอาไข่ดาวไม่สุกเขาก็ไม่ไข่ดาวไม่สุกจริงๆก็คือแบบไม่มีแบบว่าไม่มีวินเหมือนถ้าเป็นร้านบางร้านก็คือเรื่องมากลูกค้าคนนี้เรื่องมากแต่คนนี้ไม่ใช่ค่ะก็คือชอบตรงนี้ค่ะทั้งเพราะว่าคนขายก็สวย
เออ โอเค เออ
หล่อเป็นกันเองค่ะ
น่ารั
โอเค
กะเนาะกะเพราทะเลซ่อบะตูกะเพราเนื้อไปกินที่นี่ได้ นี่อันนี้ก็กะเพราทะเลของเรานะคะ ก็จะเป็นหมึกกับกุ้ง นี่สดับเล็บๆหรอน้ำลายเสือ อันนี้ก็ข้าวกะเพรานะคะ ไข่ดาว คิดว่าขายถูกมาก 5 บาทฟองละ 5 บาท ถ้าบ้านเราคือ 10 บาทจ้ะ อันนี้ก็ใส่พริกลงไปแล้วนะคะ นี่ อันนี้จะสั่งเผ็ดกว่ามาตรฐานนิดหนึ่ง นี่ก็เพิ่มซอสเข้าไปนะคะ อันนี้สูตรเฉพาะของทางร้านไปเลย อันนี้ก็ใส่ใบกะเพราเข้าไปนะคะ อันนี้คือกะเพราแท้ๆนะคะ นี่แบบนี้เลย อันนี้ก็จะเพิ่มพริก signature อีกนิดนึง ก็สุกแล้วพอดี อันนี้ได้แล้วนะคะของเราได้แล้ว อันนี้เราได้มาแล้วนะคะ ก็จะเป็นข้าวผัด เอ้ยไม่ใช่ข้าวผัดสิกะเพราทะเลแล้วก็ไข่ดาวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิม อันนี้ก็เราสั่งสองนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นกะเพราไก่ แล้วก็ไข่ดาว อันนี้ก็คือ 35 บาทรวมไข่ดาวแล้วนะคะ คือถูกอ่ะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมได้อร่อยนะ อร่อย เข้มข้นซอสเขาอ่ะ เข้มข้นมาก ไข่ดาวเราขอแบบกำลังสุกพอดี ไข่ดาวแค่ 5 บาทเอง ถูกมาก นี่ สำหรับใครที่อยากกินข้าวผัดกะเพรานะคะ สายมอ ก็เชิญมากินร้านปะดอได้ อร่อย แล้วก็ถูก สะอาดด้วย แล้วก็ทำสดใหม่ต่อวัน ทำสดๆใหม่ๆอ่ะ ราคาไม่แพง ราคาเริ่มต้นที่ 25 บาท ไข่ดาวแค่ 5 บาทเท่านั้นนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ บ๊ายบายค่ะ